อีกสิบนาทีก็ลงแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านฝนสิตกก็บ่ตก ครึ้มๆอยู่ รถตลาดก็เริ่มมาแล้ว เริ่มมาขายของแล้วค่ำแล้ว บ่ายสามแล้ว กำลังเตรียมของลงตลาดไปก็ได้ โอ้ย หาวมาสร้างอยากนอนแท้มื้อนี้ โอ้ย รถอิหยังมามาหลายแท้ ว่างยังหลายอยู่บ่น้อง
ฮะ
ว่างยังหลายบ่แม่เป็นไงอันว่า แม่แม่แม่เป็นว่าหลาย
ตั้งเรื่องไหน
มันก็ถามกูบ่ละบ่แค่
บ่ท่าน
ก็ยังอยู่ข้างในห้องก็ยังอยู่ อันนี้เอามาไขายที่จุ่มขึ้นมันเดี๋ยวเราจะทักเดือน
ขอเอาไว้แต่
ตุลาก็จะ
ขอเอาไว้แต่ซุ่มมันอ่อนๆเฮาเอารอบแรก
โอ้ขึ้นมาโลกก่อนนะ
เออ ขอย่านเขารู้ขายให้เขากันนะ
โอ้ โอเคได้เนี่ยนะ
งวดหน้าละอย่าเอาจนหัวปี
ให้เอาเดือนกุมภาเนาะให้เอาเดือนมกราป่ะ
มันรู้ มันรู้
ให้เอาเดือนมกรากุมภาเนาะ
โอ้ยว่ารอบแรกเลยล่ะ
รอบแรกกุมภาป่ะ
อืม มกรา
รอบสองเนาะ
มกราบอก
จำไม่ได้กุมภาเหรอวะ
โมโหละหู
มกราเนี่ยมันปีใหม่กุมภามาเอาเลย
หูแต่ หูแต่ว่ารอบแรก
รอบแรกกุมภาเนาะ
มันต้องเอามันรู้รอบแรก
กุมภากันกุมภาจะต้องเอารอบสองที่สิ้นเดือนแม่นบอลถ้าเจออันรอบสองกันเนาะ ที่สิ้นเดือนนี่ กุมภาห้าเอาใส่กลางเดือนกุมภาโอ้ได้ยังไปขาย ตลาดนัดเนาะหาแนวไปขาย เดี๋ยวก็ลงนี่ยังสามนาทีค่ะสามนาที อากาศเบิ่ง พูนไปตลาดพู้น ทางไปตลาดในบ้าน
มันมีเน็ตอยู่ติ มันไล่ได้อยู่ติ
ได้
เอ้า
ตัวนี้ได้ดิตัวนี้บ่มีตัวนี้
มัน
คือแปลกบ่
แปลก
แปลกบ่
แปลก ไฟบ่มีก็ไล่
เดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะอีกห้านาที
ไฟบ่มีก็ไล่ไล่
ขึ้นลองเบิ่งซื่อนะ ช่วงบ่ายนะ จัดของก็บ่แล้วเมื่อย ไฟบ่มามันร้อน ว่ามันอยู่ในถ้ำ